สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันในกระบี่เย้ยยุทธจักร3นะครับวันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงไกด์เพิ่มพลังสำหรับเวอร์ชัน3นะครับผมก็ทำอะไรบ้างอันนี้มีไล่ไปเลยแล้วกันเนาะ อันดับแรกคือกดอัพ skill ครับนี่อัพ skill ไปเห็นไหมก็จะได้บวกพลังเพิ่มนะครับจุดหนึ่งบวกต้อง120เนี่ยก็อัพเท่าที่เราอัพนะครับลืมอัพไปถูกด้วยต่อไปตำราลับนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นจากฟ้าเป็นทองได้เอ้ยจากฟ้าเป็นม่วงได้ม่วงจะได้ค่าพลังเยอะกว่าเยอะครับก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็นม่วงด้วยนะครับเสร็จแล้วก็มาซื้อเจ้าตำราไอ้นี่อัดเข้าไปเลยครับนี่ร้านตั๋วทองอัดมันเข้าไปมีเท่าไหร่กดเข้าไปโอ้วันละ20ก็ต้องซื้อครับ นี่แล้วก็อย่าลืมซื้อเจ้าหินม่วงนี้ด้วยนะครับพยายามเปลี่ยนเป็นฟ้านะพยายามเปลี่ยนเป็นฟ้าเอ้ยเปลี่ยนเป็นม่วงนะครับจากฟ้าบวกเยอะครับต่อไปเป็นในส่วนวิชานะครับ โอ้วิชานี่หมีไม่มีให้ทดลองให้เลยอะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อก็สามารถกดได้เลยครับเนี่ยจริง นี่เลื่อนลงมาดูเลยครับวิชา ทำไมหมีกดมันไม่ขึ้น กดเครื่องหมายบวกมันไม่มาเฮ้ย นั่นแหละเพื่อนๆก็พยายามหาวิชามาใส่นะครับตรงนี้ก็จะบวกพลังมากเลยครับ หมีกดบวกไม่ขึ้นขออภัยนะถึงกดไป <laughs> ตอนนี้หมีก็คงซื้อไม่ได้อยู่ดีแหละประมาณนี้แล้วกันต่อไปในส่วนฐานล่ากระดูกนะครับก็พยายามกดอัพเลยครับนี่มันก็จะมี skill ขึ้นมาใช่ไหมอัพให้หมดเลยครับ แต่อาจจะจัดระดับความสำคัญการอัพนะครับวิธีการหาแต้ม skill ก็คือกดเจ้าหินม่วงเนี่ยแหละครับแล้วก็กดซื้อเลย หมีมีเงินเยอะครับวันนี้หมีซื้อแหลกลานเลยโอ้โหมันเอาหมดตูดเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะใจ คุยกันก่อนเพื่อนๆแม่จะรีบอะไรกันไปไหนเสร็จแล้วหมีก็กดอัพครับยิ่งอัพเลเวลเราก็จะยิ่งได้แต้ม skill ไปอัพครับแค่นั้นเอง นี่เราก็กดอัพ skill นะครับงับเข้าให้จัดไปโหจุดละ400พลังขึ้นแบบพลุกพล่านเลยนะพลังนี่แบบล้นเลยตะกี้ เสร็จแล้วก็อัพต่อไปครับมีงบประมาณอะไรใส่เดียวเข้าไปกดยัดเข้าไป ข้าจะกลายเป็นเฉียวฟงแล้วโอ้โหอัดพลังเข้าไป แต่ไม่ได้อัดพลังแค่แต้มตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆสามารถซื้อแต้มเจ้าฝึกฝนรวมตรงนี้ได้ยาตรงนี้ ดาวนี้มันใช้หยกนะ อุ้ยมีซื้อไป20ก้อนจัดไปเลยเพื่อนมา วันนี้กูต้องแกร่งขึ้นแล้วกูต้องกระบี่เย้ยยุทธจักร3แล้ววันนี้นะสู้มันครับเลเวล skill แต้มเยอะเห็นไหมเรามาอัพโหพลังพลุกพล่านเลยครับโหเรา พลังแบบล้นเลยนะตอนนี้โอ้โหตอนนี้เจอใครต้องกระโดดซัดเลยครับ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะล้อเล่นล้อเล่น เห็นป่ะมันบอกใช้7นะครับเราก็สามารถซื้อได้เลยถ้าใครที่แบบว่าอยากจะอัพ skill ให้ max นะครับตรงนี้ก็จะบวกพลัง มากมายจนคุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียวมั้ง อัดพลังมาเข้าไปครับ มีอะไรอัดเข้าไป อะไรยังไม่เต็มกดอัดเข้าไป เราก็จะแกร่งขึ้น โอเคครับ อันนี้จะเป็นส่วน รากฐานกระดูกนะครับ ตรงนี้ได้พลังขึ้นแบบเน้นๆเลยนะ ตึงๆเลยแหละ อันนี้อัพไปคือขึ้นแบบเน้นๆเลยครับ โอ้โห จุดละ 450 พลังพลุกพล่าน ต่อไปในส่วนฝึกเสริม อันนี้ก็เป็นอาชีพรองครับ เผื่อใครเบื่ออาชีพก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้จบไปส่วน skill นะครับ ต่อไป เอ๊ะ ฉายามันบวกพลังหรือเปล่า ไม่บวกเนาะ ใช่ปะ จำได้ว่าไม่บวกนะครับ ต่อไปเป็นส่วนความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จนี้ได้ทอง โอ้ คู่หูอันนี้ว่ากันยาวเลยก็คือ อัพเลเวลเท่าตัวเราก่อนเลยครับ อันดับแรก ตรงนี้จะได้ขึ้นเยอะเลยครับ โอ้ มันกินเพชร <laughs> มันกินยา <laughs> มันกินเรากะตายเลยว่ะ โอ้โห กี้กดแม็กนี่ใครเผลอไปกดนี่ลองเจี๊ยก ลองเจี๊ยกเควียกเลยนะ โอ้โห ขึ้นช้า ขึ้นน้อยมากเลยอ่ะ ขนาดอดกดอัดเข้าไปแล้วเนี่ย โอ้โห ใช้ทองกันยังไงครับไม่หมด คุณพระ ฮึบเข้าไป จุดหนึ่งเลเวลหนึ่งก็ขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เอาเราไม่ขึ้นอีก น่าจะประมาณ 200-300 แหละ ก็พยายามอัพ คู่หูให้ตามเลเวลเรานะครับ ต่อไปหาคู่หูซ้ำอันนี้ก็ปลดบวกพลัง ต่อไป อันนี้หมีว่าบวกพลังเยอะมาก แต่คนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวหมีอัดให้ดู อันนี้ซื้อเยอะได้เลยเห็นไหม กดแป๊บเดียวขึ้น200แล้ว ซื้อได้เลยครับเนี่ยยาตัวนี้ครับ ยาดีหมีบอกนะ หมีไม่ ใครไม่บอกหมีบอก เอา คงซื้อคนละตัว ยาเจียงเหวียนนะครับ บวดศีรษะ คล้ายจะเป็นลม <laughs> ไม่ใช่นะ หมีนั่นแหละจะเป็นลมแล้วตอนเนี้ย อันนี้หรือเปล่าวะ จาเออ เนี่ยแหละ ถูกแล้ว โอ้โห ชื่อมันก็คล้ายกันด้วยเนาะ โอ้โห มันจะกินเพชรกูอย่างเดียวเลย ใจเย็นๆ เพื่อนๆ โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ 2,000 ขึ้นเยอะไหม อันนี้แบบพลังแบบเน้นๆเลยนะ พลังนี่เอ่อล้นเลย จาก 17,000 นะครับ ขึ้นแล้ว โอ้โห ขึ้นมา 2,000 พลังพุ่งพลุกพล่านจริงๆเลย ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลยครับ อย่างกับเป็นซุปเปอร์ไซย่าหัวตั้งเลยนะครับ ตอนนี้ พลังเราขึ้นเยอะมากตอนนี้ โอ้โห กดอัพเลยครับ แล้วก็อย่าลืมไปใส่ขุนพลให้แม็กทุกตัวครับ แค่นั้นเอง อันนี้แหละ ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องเสี่ยงเลยครับ พลังขึ้นแบบเน้นๆเลย เน้นเน้นปาปริก้าเลยอันเนี้ย คือเอาหมดแล้ว นะ ขึ้นมาตอนนี้ 3,000 เลยครับ ต่อไป skill เนี่ย 4 ตัวอัพเลเวลให้ตัน 60 แล้วก็เป็นในส่วนการอะไรครับ นี่คู่หูเพื่อนๆก็อย่าลืมไปอะไรครับ นี่ ทำคุณสมบัติตรงนี้ให้ max ครับ ตรงนี้จะบวกพลังขึ้นอีกเยอะมาก ก็ทำ4ตัว ถ้าเป็นไปได้ตัวทอง4ตัวน่าจะดีมาก ถ้าไม่ได้ก็เป็นตัวแบบหมีไปก็ได้ สีแบบหมีไปก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ้าว หมีมีตัวสุ่มฟรีว่ะ เอาเรื่อง สุ่มซะหน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆเขาลืมเรา โอ้โห ออกยากจริง เนี่ยตัวทอง ถ้าไม่มีก็ใส่ตัวส้มแบบหมีไปก็ได้ครับ แค่นี้ก็เล่นได้แล้ว ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ต่อไปในส่วนคู่หูนะครับ ต่อไปพาหนะ ถ้าเกิดเรามีพาหนะที่ สีขั้นมากกว่าม่วงอย่างเงี้ย ขั้นคอมันก็บวกเยอะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ ก็สามารถกดอดอัดอีกแล้ว มันชื่อว่าอะไรวะเนี่ย ยาม้าใช่ไหม เฮ้ย ยาม้า 240 โอ้โห อันนี้มันกดจัดเต็มอีกแล้ว นี่ครับ พลังขึ้นพลุกพล่านครับ เห็นนะ ขึ้นมาตั้ง1,100 โอ้โห สุดยอดจริงๆ ต่อไปเป็นส่วนยศนะครับ อย่าลืมไปซื้อป้ายแล้วก็อัพครับ เพราะว่าป้ายพวกนี้ก็จะได้ขึ้นอีกบานเลยครับ
启程，启程，
พลัง
狂沙。
ทั้งพลังทั้งยศ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติยศเราสูงกว่าเขาเนี่ย เราตีเขาแรงขึ้นด้วยนะ เขายศเขาต่ำกว่าตีเราเบา ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปส่วนแดนจิต แดนจิตเราสามารถคุยกับขุนพลผู้เรื่องชื่อได้ครับ
以一一剑，
นี่ส่งของขวัญ 20
一言既出。
ส่งเสร็จแล้วเราก็จะได้แต้มมา แล้วก็เอามาอัพครับ แค่นั้นเอง จบ ต่อไปเป็นส่วนความรู้คือการสุ่มการ์ดนะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะมีกันหลายคนแล้วก็อย่าลืมสุ่มครับ พยายามเอาการ์ดเอามาปลดโบนัส status ให้ได้ แต่มีแนะนำวันหนึ่งอย่างต่ำควรจะสุ่มให้ได้10 เพราะว่าเราจะได้กล่องครับ ถ้าสายฟรีเล่นก็ต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปเห็นไหม เราได้10เศษตรงนี้เราก็เอาไปอัดครับ เราก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นกว่าเดิมมากมายมหาศาลแล้วพลังพลุกพล่านนี่เดี๋ยวมีกดให้ดู ถ้าเกิดสมมติใครที่มีคุณทรัพย์ก็สามารถเปิดตรงนี้เอาสัก1,000โล100โลเลยครับ พลังขึ้น500,000ล้านหนึ่งอย่างชิวๆใสๆไปเลย กระโดดตีลังกาพลังพุ่ง นี่ครับ งับเข้าไป โอ้โห พลังพลุกพล่านเหลือเกิน ทำไมอยู่ดีเราถึงแกร่งขึ้นขนาดนี้ หลังจากปลด status การ์ดเสร็จแล้วก็ถ้าเกิดอันไหนไม่ใช้ก็สามารถย่อยได้ครับ อย่าลืมมาคารวะผู้มีเรื่องชื่อด้วยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนอาวุธพิเศษ ตอนนี้ปลดแล้วก็ต้องเข้ากิลนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปเล่นนี่ มันจะใช้ยา ไซ อินจินนะครับ ในการพัฒนาเห็นป่ะต้องไปสู่สารจินซีนะครับ ซึ่งเราต้องเข้ากิลอย่างเดียวแล้วก็เข้าสู่ฉาก อันนี้อยู่ที่กิลนะ เราไปคนเดียวไม่ได้นะครับ ต่อไประบบกษัตริย์ โอ้โห ระบบกษัตริย์นี่ว่ากันยาวเลย อันนี้ วิธีการสุ่มให้เพื่อนๆมาที่แท่นกระจกครับ ปลดตอนเลเวล60 นะ เรามาตรงนี้เสร็จ นี่ เสร็จแล้วสุ่มเลยครับ นี่เปิด6ครั้งเห็นปะ มันก็จะมีสุ่มออกมาให้เราเยอะแยะเลย นี่ เขาบอกว่าเกินจำนวนครั้ง อ๋อ ถ้าเป็นทองมันจะจำกัดในการซื้อ แต่ถ้าเป็นหยกไม่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสุ่มกันได้สนุกสนานเลยทีเดียวเชียว อันนี้เปิด6ครั้งเห็นปะ ซึ่งเราได้กษัตริย์พวกนี้เราไปทำอะไรครับ นี่เห็นนะ กษัตริย์ที่เราได้มาเราก็มาอัพเลเวลครับ เอามาปลดตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3นะ หูค่าพลังพลุกพล่านเลย แป๊บเดียวมีจะ200,000แล้วเนี่ย มีจะแข่งแกร่งขึ้นแล้ว มีจะปล่อย18ฝ่ามือชิบมังกรกระเด็น โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนั้น ก็ประมาณนี้แหละครับ เอ๊ะ ทำไมอันนี้มันขึ้นอ่ะ อ๋อ มีคุณภาพนะ อ๋อ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดได้ม่วงเห็นไหม เราก็เอาฟ้าเนี่ยอัพเป็นขึ้นมันม่วงตรงนี้ได้ครับ เห็นไหม อ๋อ เนี่ย แล้วก็หาทองก็เปิดไปเรื่อยๆ อ๋อ อย่างนี้นี่ก็เปิดเป็นทองให้หมด แค่นี้เพื่อนๆก็จะแข็งแกร่งขึ้นแบบทรงคุณภาพแล้ว ต่อไปเป็นส่วนระบบขัดเกลานะครับ สามารถซื้อที่กระเป๋านักสัตว์ได้ อ๋อ เอามาย่อยนี่เองนะครับ นี่ย่อย1ก้อนเสร็จแล้วก็มากดขัดเกลาเพิ่มพลังเข้าไปอีก อ๋อ มันจะสุ่ม อันนี้จากน้ำเป็นดิน อ๋อ รู้แล้ว มันน่าจะสุ่มให้ตรงกับธาตุของเราอะประมาณนี้นะ อันนี้หมีก็ไม่แน่ใจนะ ลองดูแล้วกัน แต่ว่ายิ่งทำพลังก็ยิ่งเพิ่มครับ เสริมคุณสมบัติ นี่เราสามารถหาเสริมคุณสมบัติบวกไกลบวกยกเลิก บวกความทนทาน บวกขยายไกลได้นะครับตรงนี้ ต่อไปส่วนแท่นกระจก อันนี้หมีบอกไปแล้ว ต่อไปส่วนภาพกระจก อันนี้เราสามารถเลื่อนได้ เราสามารถหาเจ้าก้อนกลมๆเลยครับ ซื้อจาก 2,000 ทองได้ เราสามารถเลือกบทได้เลย สำหรับบางคนที่แบบสุ่มไปไง แล้วทีนี้มันไม่เลือกตรงที่เราต้องการ อ่ะ แค่นี้ครับ จบเรียบร้อย ก็หลักๆมีแค่นี้เองสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าใครสามารถอัดตรงที่หมีบอกได้เนี่ย พลังตอนนี้ก็ที่1เซฟของหมีมัน 6-7 แสนนั่นแหละ แต่ว่าเซฟ3เขาไปกันเป็นล้านแล้วนะ อารมณ์แบบคนเดียวเก็บ1ต่อ10 โอ้พี่คุณแองจี้ยังเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้พลังไป 701,000 เรียบร้อยแล้ว รู้สึกที่3เซฟ3จะพลังเป็นล้านแล้วนะ ก็ทำตามแม็กครับ แค่นั้นเองก็จะสามารถทำได้แน่นอนนะครับ อุ้ยทำเป็นเล่นตะกี้อันดับ2อะไร พระกยาจก อ๋อคุณฮาโอเมื่อก่อนเล่นกระบี่ เล่นไอ้นี่ใช่ไหมเห็นไหม พอมาเล่นเป็นไง 18 ฝ่ามือชิดพิชิตมังกรคุณฮาโอชอบเลยใช่ไหมหมีบอกแล้วว่า พระกยาจกตึงนะ โอ้เข้าไปแทงได้อะไรได้ damage ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็ขอให้คนเล่นเกมกระบี่ยุทธจักร3จะมีความสุขแล้วเจอกันนะครับ